เจ้าชายสิทธัตถะจ้ะ
Siddhartha taught me the middle way. Happiness isn't too far away.
Not to the left, not to the right. Balance is the guide.
Siddhartha taught me the middle way. Happiness isn't too far away.
Not too much work, not too much play. Balance is the way.
This path so easy to follow. Keep your balance wherever you go. Now wave goodbye to your sorrow. Don't wait till tomorrow. Now I've learned what the Buddha says. Happiness isn't too far away.
Not to the left, not to the right. Balance is my guide.
Not too much work,
not too much play.
Let's walk the middle way.
อืม หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า อยากฟังไหม นี่หนอ อืม คนอะไรจะ perfect perfect ตกขนาดนี้เนี่ย ฟังอยู่หรือเปล่าจ้า ดูอยู่หรือเปล่าจ้า และที่ความรู้ความสามารถที่พระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้น มี นี่เอง เมื่อมารวมกับบุคลิกท่าทางและความหล่อขั้นเทพ เรียกทวด ของตัวท่านแล้วเนี่ย พระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้นเนี่ย จึงกลายเป็นครูฝึกทหารหนุ่ม ที่ได้รับการกล่าวขานจากบรรดาสาวสาวเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่ ไม่มีสาวไหนที่ไม่ปลื้มพระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้นเลยสักคนเลย นี่เนาะโอ้ เพราะว่าพระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกนั้นเท่ระเบิดเลย
หล่อสมัยเนี้ย กวนตะบะเหลือใจ เทสไม่รอใครใครได้ไกลก็ลง มาดหรือก็แน่นอนใครจะร่อนหนีลง จิตชักจะบรรจงลงปักหลักรักเธอ เทระบัด จนใจต้องเปิดเสนอ เทระบัด จนใจต้องเปิดให้เธอบุญใดส่งให้มาเจอกับเธอเพราะคนหล่อ หุ่น เนี่ยไม่มีละ พี่ปันกะให้มา เฉียบเหมือนกับดารา งามสง่าน่ารอจ้องแม้แต่ยามเดินไม่ใช่เยินยกยอ เยี่ยมแม้แต่ทางคอรวมความหล่อทั้งปวง เทระบัด ความเทระบัดในสวง เทระบัด ความรักก็เกิดในสวงถ้าฉันจะควงคนห่วงเธอมีหรือเปล่า เทระบัด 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 เทระบัด
อืม <laughs> เมื่อคืนคงไปหลับฝันเทระบทเนี่ย แม้ว่าพระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้น จะเป็นครู ฝึกหนุ่ม ผู้เป็นที่จับจ้องและหมายปองของบรรดาสาวๆก็ตาม แต่ตัวท่านเองสิ กลับไม่ได้สนใจสาวๆคนไหนเลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ ตัวท่านมีความมุ่งมั่น และมีความรับผิดชอบต่อการทำงานเป็นอย่างมาก ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือในหัวใจของท่านมีแต่งานงานงานและก็งานนั่นเอง ด้วยเหตุนี้พระเจ้านั่งงานตัวลูกภพชาตินั้นจึงไม่ได้สนใจ หรือใส่ใจว่าใครจะมาชอบอะไรตัวท่านเลยนั่นเอง แหม เพอร์เฟกต์ นอกจากนี้เนี่ยพระเจ้านั่งงานตัวลูก ในภพชาตินั้น ยังเป็นครูฝึกที่มีความเที่ยงธรรมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าลูกศิษย์ท่านจะเป็นลูกของนายทหาร ยศระดับสูงแค่ไหน หรือเป็นลูกชายสุดโปรดของเศรษฐีใหญ่ประจำเมืองก็ตาม แต่ถ้าหากลูกศิษย์ของท่านทำผิดกฎระเบียบโดยเจตนา หรือทำตัวเกะกะเกเรแล้ว พระเจ้านั่งงานตัวลูกในภพชาตินั้นก็จะทำโทษ โดยว่าไปตามกฎระเบียบนั้นในทันที หรือถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดนั่นเองนี่นะจ๊ะ ที่ระเบิด ซึ่ง <laughs> มันเผลอลำพึงไป <laughs> ซึ่งก็มีเหตุการณ์ <laughs> เหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่ง ที่ลูกศิษย์ของท่าน ซึ่งเป็นลูกของนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งได้ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาท กับลูกของพ่อค้าใหญ่อีกคนหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังมีปากมีเสียงกันอยู่นั้น ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นลูกของนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนนั้น ก็ได้คว้าก้อนหินขนาดเหมาะมือทุบไปที่ศีรษะ ของลูกของพ่อค้าใหญ่ จนลูกของพ่อค้าใหญ่ได้รับบาดเจ็บเลือดออก เมื่อพระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกได้พบชาตินั้นทราบเรื่องราวทั้งหมด ตัวท่านจึงเขียนรายงานไปตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นเหตุทำให้ลูกศิษย์ท่านที่เป็นลูกนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนนั้น ต้องถูกออกจากการเป็นนักเรียนเตรียมทหารในทันที อืมต้องไปหางานอื่นทำ เปลี่ยนงานไปเลยเนาะ ในเวลาต่อมาก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้น ภายในพระราชวัง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะได้มีการจับสายลับ ที่เป็นมหาดเล็กได้ อ้าวโอ้โหมีเหมือนกันเนาะ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ในทหารชั้นผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบ ดูแลความเรียบร้อยภายในพระราชวัง จึงได้มีการประชุมปรึกษาหารือกันขึ้น เพื่อหาทางแก้ไขและป้องกัน จะได้ไม่เกิดปัญหาเช่นนี้อีก ส่วนว่าผลการประชุมครั้งนั้นจะเป็นอย่างไร มันต้องอีกใบนึงจ้ะ อ่าโอเคโอเค กำลังนึกถึงเทระบทอยู่ หลังจากที่นายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่ รับผิดชอบดูแลความเรียบร้อยภายในเขตพระราชวัง ได้ประชุมปรึกษาหารือ เรื่องการแก้ไขปัญหาและป้องกันเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่เกิดขึ้นภายในเขตของพระราชวังเสร็จเรียบร้อยแล้ว นายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดก็ได้มีความเห็นตกลงร่วมกันว่า จะต้องมีการเพิ่มกำลังทหารองครักษ์ ดูแลความ เรียบร้อยในเขตพระราชวังชั้นนอกให้มากขึ้น โดยมติของที่ประชุมในครั้งนี้เอง นายทหารชั้นผู้ใหญ่จึงได้สั่งการไปยังหน่วยทหารตามสายงานต่างๆว่า ให้นายทหารที่ดูแลแต่ละหน่วยทหาร คัดเลือกทหารที่มีความรู้ ความสามารถ เพื่อส่งมาเป็นทหารองครักษ์ของพระราชาองค์ที่ออกบวช เอาอีกไหม เมื่อนายทหารที่เป็นหัวหน้าของพระอาจารย์หัวหน้างานตัวโลกได้ภพชาตินั้น ซึ่งก็คือหัวหน้าครูฝึกทหาร ได้ทราบเรื่องนี้แล้ว ด้วยความที่ท่านได้เล็งเห็นถึงความรู้ ความสามารถอันโดดเด่นของพระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูก ในภพชาตินั้นมานานแล้ว นี่นะจ๊ะ หัวหน้าของหัวหน้างาน ตามทันไหมจ๊ะ ด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้นายทหารที่เป็นหัวหน้าของพระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูก ในภพชาตินั้น ได้ตัดสินใจเลือกพระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้นในทันที จากนั้นท่านก็ได้ส่งตัวพระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้น เข้าไปเป็นทหารองครักษ์ของพระราชาองค์ที่ออกบวชในที่สุด เรียกได้ว่าความฝันของท่านได้ใกล้จะถึงดวงละดวงดาวแล้ว อยู่ในช่วงตะกายดาวโอ้
อยากจะเป็น จะมุ่งไป เป็นอะไร ดีๆสักอย่าง คงจะมีหนทาง ก็ฝันกันไป อยากจะเป็น คนสำคัญ คงสักวันจะก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้มก็คิดจะคลานเหงื่อจะสาดกระเซ็น เพราะคิดแล้วคุ้ม ไม่รู้จะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทนจะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็คนกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดัง มันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาเสียอย่าง ยอมทำทุกทาง จะเกียกตะกาย จะเกียกตะกาย
อืม ตะกายดาว <laughs> เมื่อพระอาจารย์หัวหน้างานตะโลกในภพชาตินั้น ได้ย้ายสังกัดไปอยู่ในหน่วยทหารองครักษ์ของพระราชาที่ออกบวชแล้ว ท่านก็ได้รับหน้าที่ให้ดูแลความเรียบร้อยในเขตพระราชวังชั้นนอก ซึ่งก็ทำให้ท่านได้รู้จักเพื่อนๆทหารองครักษ์ ที่มีความรู้ความสามารถระดับเทพเทพทั้งนั้นเลย ที่ได้รับการคัดกรองมาอย่างดีเนี่ย จากหน่วยทหารตามสายงานต่างๆคือเรียกได้ว่าเป็นทหารระดับหัวกะทิ ไม่ใช่กาบมะพร้าวของหน่วยทหาร ตามสายงานต่างๆเลยทีเดียว ระดับหัวกะทิ ไม่ใช่กาบมะพร้าวเนาะ <laughs> นี่เนาะ หลังจากที่พระอาจารย์หัวหน้างานตะโลกในภพชาตินั้น ได้มาทำหน้าที่เป็นทหารองครักษ์ นี่ราชองครักษ์ดูแลความเรียบร้อยในเขตพระราชวังชั้นนอกแล้ว ท่านก็ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดี แม้ว่าในช่วงแรกๆนั้น กิจวัตรกิจกรรมของท่านอาจจะยังไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ และท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับ ระเบียบปฏิบัติภายในเขตพระราชวังมากนักก็ตาม แต่ถึงกระนั้น เมื่อท่านถึงจุดที่ท่านต้องมาตะกายดาว ท่านก็ต้องพยายามเรียนรู้และตั้งใจฝึกฝนตนเองอย่างเต็มที่เพื่อให้ไปถึงดวงดาวนี่ เนาะ จนกระทั่งเอาอีกไหม <laughs> พอเวลาผ่านไปได้สักระยะหนึ่ง พระเจ้าหัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้น ก็สามารถปรับตัวเข้ากับระบบของหน่วยงานใหม่ ซึ่งก็คือหน่วย ทหาร ราชองครักษ์ของพระราชาที่ออกบวช แต่เป็นอย่างดี อีกทั้งท่านก็ยังตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างขยันขันแข็ง คล่องแคล่วและตรงต่อเวลาอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้หัวหน้าหน่วยทหารองครักษ์เขตพระราชวังชั้นนอก รู้สึกชื่นชมและประทับใจในตัวพระอาจารย์ หัวหน้างานตัวลูกภพชาตินั้นเป็นอย่างมาก หลังจากที่พระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกจะปฏิบัติหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมายได้อย่างดีเยี่ยมแล้ว ท่านก็ยังคอย take care หรือดูแลหัวหน้าหน่วยทหารราชองครักษ์เขตพระราชวังชั้นนอก และเพื่อนๆทหารราชองครักษ์ทุกคนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ด้วยความที่พระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูก ในภพชาตินั้นเป็นคนเก่งขยัน มีความรู้ความสามารถและอัธยาศัยดี ที่แสนดีนี่เอง จึงทำให้ท่านเป็นที่รักของหัวหน้างานและเพื่อนๆทหารราชองครักษ์ทุกๆคนเลย เมื่อพระอาจารย์ หัวหน้างานตัวลูก <laughs> ในภพชาตินั้น ได้มาทำหน้าที่เป็นทหาร ราชองครักษ์ดูแลความ เรียบร้อยในเขตพระราชวังชั้นนอกนานเข้านานเข้า ก็ทำให้ท่านได้พัฒนาและก็ฝึกฝนตนเองในหลายๆด้าน เช่นฝึกความเป็นคนใจเย็นขึ้น และมีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นเป็นต้น เนี่ยมันจะช้าตั้งทำภาพเนี่ย เพราะนั้นวันต่อวันเราก็ได้แค่นี้แหละ นี่เนาะ จนทำให้ในเวลาต่อมา พระอาจารย์หัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้น ได้กลายเป็นกำลังหลักคนสำคัญของหน่วยทหารราชองครักษ์เขตพระราชวังชั้นนอก ที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมาก เช่นการที่ท่านสามารถสังเกตและจดจำรายละเอียดของบุคคล ที่เข้าออกเขตพระราชวังชั้นนอกได้ทั้งหมดเป็นต้น อีกทั้งท่านยังเป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของนายทหาร หัวหน้างานอย่างเคร่งครัดอีกด้วย ด้วยความที่พระอาจารย์ หัวหน้างานตัวลูกในภพชาตินั้น เป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมในระดับที่เรียกว่า หาตัวจับได้อย่างนี้เอง จึงทำให้ชื่อเสียงท่านได้แพร่กระจายกระจายไปทั่วทั้งพระราชวังเลย เอาอีกไหม ในเวลาต่อมาก็ได้มีการ ปรับเปลี่ยนระบบต่างๆ เช่นระบบการปกครองและระบบการศึกษาเป็นต้น ขึ้นภายในแคว้นของพระราชาที่ออกบวช โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ท่าน มหาเสนาบดี ที่ดูแลเหล่าเสนาบดีทั้งหมด ต้องการทหารที่มากไปด้วยความรู้ ความสามารถแล้วก็ไว้วางใจได้ มาช่วยงานท่านในครั้งนี้ ดังนั้นท่านมหาเสนาบดีจึงได้สั่งการเรื่องนี้เนี่ย ไปยังหน่วยทหารตามสายงานต่างๆ ไม่ทราบลงรายละเอียดมากไปไหมเนี่ย เลยจ้ะ ซึ่งหลังจากที่หัวหน้าหน่วยทหารองครักษ์ราชองครักษ์เขตพระราชวังชั้นนอก ได้ทราบเรื่องนี้แล้ว ท่านก็ได้คัดเลือก ทหาร ราชองครักษ์ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม หรือพูดง่ายๆว่าเป็นทหารระดับเกรด A บวก เพื่อส่งให้เข้าไปช่วยงานท่านมหาเสนาบดี ซึ่งหนึ่งในรายชื่อนั้นก็มีพระอาจารย์ หัวหน้างานตัวลูก ในภพชาตินั้นด้วย หนึ่งในรายชื่อนั้นนะจ๊ะที่เกรด A บวกบวกนี่เนอะ ซึ่งเขาบอกนี่นะจ๊ะ เขาบอกว่าท่านไม่ใช่แค่เป็นคนหนึ่งในรายชื่อเพียงเท่านั้น แต่ท่านเป็นเบอร์หนึ่งของรายชื่อเลยทีเดียวโอ้ คือ เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งหนึ่งเลยก็ว่าได้โอ้นี่นะจ๊ะ โอ้กำลังนึกว่าจะเอาเพลงอะไรให้สำหรับคนเป็นหนึ่งนี่ ก็เอาเพลงหนึ่งในร้อยก็แล้วกันโอ้นี่เนาะ
พราวแพรวอันดวงแก้วแวววาวสดสีงามหลายหลากมากน้ำนิยม นิลการมุกดาบุษราคำคม น่าชม ว่างามเหมาะสมดี เพชร น้ำหนึ่ง งามซึ้งพึงเป็นยอดมณี ผ่องแผ้วสดสี เพชรดีมีหนึ่งในร้อยดวง ความดี คนเรานี่ดีได้ ดี น้ำใจที่ให้แก่คน ทั้งปวง อภัยรู้แต่ให้ไปไม่หวง เจ็บสวงหน่วงใจให้รู้ทน รู้กลืนกล้ำเลิศล้ำความเป็นยอดคน ชื่นชอบต่อผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเออ